สวัสด,ดีเนาะทุกคนวันนี้มาอยู่กับซองซิทแชร์แล้อีกขึ้เก่าเนาะวันนี้เขาก็ได้บูปลาเนาะเขาก็ได้ขึ้นผู้แล้วทุกคนเขาสิไปดินนำหัวหมูห้าพามากว่านี้แสดที้จะได้ไว้ดีเนะสิไว้ดีไ,ไปนี้จะพภาคกาไปใส่ไปดินแซ่สูงน้ำนี่บอกเลยว,ว่างามเพิ่นว่างามพี่นี่อยู่นะงาา่าเยอขึ้นผู้ไอ้เบิงเนาะทุกคนนี่อาเห็ยนะบ่ทุกคนนี่จะได้แจวมามาว่านี้เขามาหลายคนเติบประมาณพวกจิตคนปวดหัวา สองปูสิบองบ่คุกระติตุกเลยทุกคนจะได้เดี๋พี่ไปเออตอนนี้ฟ้าเรือรำฝ้าเรือรำฝ้าห้องอยู่ทุกคนจะได้ทำหน่อยสบายดีข้างแด่ก่าม่าเดี๋ยวเจ้าสายเชื้อแล้วสายเชื้อแต่มันบ่ถ่ายไปเบิ่งตัวเองในยูทูปเด้อคือจะได้คือจะได้แนะน้ำเขาไหนสิอ้าเล็กถ้าเล็กพิเศษนี่ทุกคนทักก่อนนะบรรยากาศนี่นี่แถวผู้ผู้บาดเจยงแล้วทุกคนไปเดินทางไป คลิปน no ี <h <h ้ก่สิเน่าๆวะนะคลิปนี <h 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 h ้บรรยากาศบอกเลยว่าสุดยอดยังอีกใกล้ปาสิฮอดเนี่ยประมาณอีกห้าสิบเมตรโอ้อีกห้าสิบเมตรเอาละคทุกคนตอนนี้เขากับจิฮอดทางโลกนะเออหัวพระมาทางแหลกโอ้ยมันจิฮอดโมฮักโมฮักกอดยังเลยฝนกระตุกเลยทุกคนหักเนาะอุบบรรยากาศที่เห็นนี่ทุกคนหอดวทุกคนมีน้ำโตกน้ำโตก เดี๋ยวทุกคนคักคักคักอ๋คลิปนี้ปะจนไผ่กล้วนะทุกคนเลยปะจนไผ่ตูดหลุดโุ๊คักคักอย่าลืมดทุกคนคักเนี่ยบรรยากาศนะบอกว่าดูยอดนะทุกคนคักหลายเขาเดินทางมากกล่าวใกล้เติมแล้วทุกคนเยอะทุกคนบนคลิปนี้อย่าลืมกดไลน์เนาะ ง่าเป็นง่าทุกคนบรรยากาศบอกเลยว่าสุดยอดคางแรงเนาะที่เทา่ยวเนี่ยมากการเดินทางมันก็นยัดยาแกแน่เนาะทุกคนผมว่าทางมันยากขนาดต้องขี่รถตกรอกมากมีตะคุ้มทางะด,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 ดูดูดาบรรยากาศดีที่ไทยพอ,อนั่งเฮาเฮาถึงเียนี่เลยมันนี่แค่เส้นอะไรว่าแก่ไก่น,นะ ไปทางแค่นี้นะแตน่าเผู้สาวผู้สาวยไปมากเยอะเด้อเดี๋ยวไปดยิบน้ำกันด้ยไปไปไปโหลดโหดโหดให้สิโหลดก่อนฮะโหลดลุงนีนะทุกคนเอาแม่เอาแม่โอ้ยจะไปดีลด้แต่ดีเอาแม่ให้สิโหลดโหลดโหดสิเบิ้งเนี่ยนำเลิกจุ๊ดจี้คักคักคักทุกคน บรรยากาศสุดยอดเลยงามลายงามลายเนาะนตีหูด้วยเนาะคุกระตกกีกบัเน,เนีย ถามว่าวัาวานนี้ยังตัดจะต้องพอโทษขอาไปนั่นเป็นร้ายเนอ

บอกเลยคุดอเข้าหน้าหลายคนถ้ม yeah. hey. ูคูแต e ่ละรมูคูกเานมแมนหลายคนินไปมมาหลายคนอเยเดฟุตเต้าเนาะดอดดิทาเดหนึ่งสอง้

วนมาัดผัเาทุคร้ายาทุกคนขาอยู่นีไมงายนะพี่ดบอกเยว่ารถหยอนเนาะทุกคนอ๋อ้าพจจ้าการเดินข้าวตัดจัยาแม่เขาเอกว่าไก่เนาะแม่ประมาณได้ีหลักได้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 เนาะประมาณนาะแม่เขาส่รถจอไปยุุเาัดยากันมากรลทุกคนีาใส่าดินหนักบ้านมา หายเป็นจับป้องหายเสือกาจะไปทนายก่อนเปนทีหล ah, ังยังเป็นดังไฟยังยังแหละโคตดังไฟังเมื <S <s ่อไงเนี่ยเออไปนี่มาทุกคนมาเรียัง็ดังไฟดังไฟมิดยังบอกเลยพี่ยังยังเหอเอาเห็นบอกยังเรามีดอยู่ไม่ว่าเปียกที่ไหนห้อง โอ้คกคกุกคนีนังนี่ละเนมองตามงบตามงบมีนงไปเนาะนั่งยัง่ได้ทำตามงบนะนี่มาเบิ่งของกินเฮ้ตามงบพี่เ่าหีิแหละนี่มีกีนังเนาะกีนังพี่พี่่ท่านั้นแหละผู้เป็นเอกระเด็นนี่เลยว่นเด่นตะน้ก่อนเอเอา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 นางเอาดีไเออผลกระต๊กเนาะ มาใส่มูฮัลโหลดน้าทุกคนเอ้าเอาก่อนติ๊ดตลกเลยวันนี้เป็นว่าไปโดูที่กล้องกลืนเที่ยวนี่ผู้สาวหลายหลายเด้อผู้ได้บ่ได้มานนำกับยาสีเสียดได้ไหมมีแต่ผู้สาวงามๆนะจะได้เจ้ามาจักเทือดอ่ะมาจักเทือดอ่ะหลายเทือดมันบ่รูดรูด มวลมวนลลายทุกคนโอ้คันปลากรองเข้ากันนาได้น cool> ี่บอกกันได้ว่าขาดหลดถ้าหมีลงไปลุมแบบหลดน้าจับกองลุกน้ำจะได้ตาลากองเข้ากันนำได้นะทุกคนบอกว่าเข้าใส่โทรศัพท์ทายคุณกระตุกแน่แหละตอนนี้จะไปเอาเดี๋ยวเขามางมหัวเดี๋ยวเดี๋ยวของเขาเนาะมางมหัวมาทุกคนกินขนมดีนะจะได้กินกัน

คือเอาคิดเลาหรือมอนเซฟอันนี้ขอบคุณพ้ากันดังไฟนะทุกคนนี่มวลดีวะห้ำหน่อยใช้เบิ่งตัวเองในยูทูบเด้อใช้เบิ่งตัวเองเด้อโอ้รอไปมอหน่อยดังไฟเตรียมสีจีนางกินเช่นวะใหญ่มันกินน้ำแกบนี่ห้ามมันกินายแล่โบต้องยินท่านฟ้อนยินเองโบต้องยินท่านฟ้อนยินเอง เออไม่ตุกยินมันดอกอย่ากินยินเองแบงเขากินน้ำในที่ผู้ได้บอกท่านอย่กินอันนี้อันนี้อ้างเลยโอ้หัวเราหัราหัาเตียมตายในยูทูบมือโอ้ยประคากูได้เต้นเพลี้ยร้านหรอแล้มีแต่ออกขีบออกฝาดอาวนี่ตืดกลินแบบเดียวตัวเทียตืดบาดเดียวนะตั้งน่อย นังไฟมากกันดังไฟอยู่นะทุกคนมากกีนังนังคลุกนะนั้งดำดำนี่ไมเห็นทุกินี่เอะกล่อง้าเีได้นังเบื่อหรบอเป่าเนี่ยเอาไม้มหน่อยะนังได้นั่ง นั่งเบิดแล้วไปนั่งจีนัวคนอการกีนังในการกินังกคนเดพแนะนำซีนี่พี่สวายดีกองแล่นสวัยดีเปรูปตัวขับนั่งกินังกินังจะได้เด้บูชูนี่ว่คบคกนนะกระแดคุณไปหาดินหนับผไปไป ดีนี่เชอร์ีนะถักทักน่าตะโกนบรรยากาศโอ้สุดยอดเลยมวนล,ลายมากเลยที่ว่ามวนล,ลายน่าตะโกนด้นด้นเชื่อเขาจึงได้ขามากดีเที่วนี้ที่ว่าเป็นถังแดดเที่ยวขามากที่ว่าพักนะธรรมชาติที่เขขาาก,กิดขึ้นมาเองเกิดขึ้นมาจากธรรมชาติงามลายเลยตะโกนทั้งหลังเป็นี่เนี่ะอาสักลายไปนี่สักลายกาฟัฟ้ามือนะไปดินน้ำไปแม่ โอ้คักคักคักด <c oughs> <c oughs> ูตายแน่เนี่ยนี่ผ <c oughs> ักคักเน่าตะคุศลักลาย <c oughs> าแม่ลุ้มมันแม่ลุ้มมันแม่ลุ้มผ้ากี่ทานกันเน่าตะคุศ พอกจะย่างซะมากอดกันมันนี่เอาลด้ใต้กอดกันซื้อโอ้ไปกอดกันซื้อใต้แล้วเนี่ยนี่บไระบุรอยุ้ยนั่นมันวัดวิธีร้อยน้ำวิธีร้อยน้ำเอาเรื่องอ่ะยุ้ยน้ำ วิธีร่ยนำจตาคักเนาะนี่โรนัคเข้ามาในโดนเลจิสามอสองกอน ขนอบบัดนี้เขากลับล้างจานเขากินน้ำยังแหละเป็นเหยบ่อหอยเขากลับสิ่งของอำลาพ้าจาเนาะสิกับบ้านนี่เมื่ออันนี้อ้ทางขึ้นยากดีใส่รูวบางไอ้มาจับม่อก็ได้ไปตำบาพ่าจางมวลร้ายมวลร้ายนั่นทุกคนที่ว่าคักสุดยอดเดินทางกับบ้านแบบนี้ข้างนอกทุกคนเข้าถีบคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าว่ามักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปมวลร้าย จะได้ร้ายเลยฝากอดีตหาเจื่อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีบ๊ายบายไป